สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คม พบกับช่างเล็กอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้ช่างเล็กสีผ้า FC สู่ผู้สู่คนครับผมมาเบิงหุ้มเบาะหนังสเปคโชว์รูมใน Toyota Fortuner ปี 2014 นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าลูกค้าเลือกสีไหนลายไหนนะครับสำหรับ Fortuner ปี 2014 Toyota Fortuner นะครับลูกค้าตัวนี้ตัวปี 2014 นะครับผมมาทำหุ้มเบาะหนังแบบสเปคโชว์รูมกับทางช่างเล็กคือลอกเบาะเดิมออกแล้วเย็บหนังใส่ใหม่นะครับผมลูกค้าเลือกหนังสีดำเดินด้ายสีแดงทำลายเดิมสีเดิมที่รถเลยนะครับ ทำลายเดิมสีเดิมที่รถนะครับสำหรับ Fortuner ตัวนี้นะครับ ท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่เดิมๆเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับก็สามารถเลือกได้ว่าจะทำสเปคเดิมเป็นหนังแท้เหมือนเดิมก็ได้นะครับของเราจะทำลายเดิมสีเดิมแบบเดิมให้กับลูกค้าเลยนะครับเป็นงานลอกของเดิมออกนะครับผม เป็นงานลอกของเดิมออกแล้วเย็บหนังใส่ใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็รถมันก็หลายปีแล้วเนาะ นะครับเราก็ทำให้ใหม่เลยที่พักมือเราก็ทำให้นะครับ ที่พักมือแล้วก็มีให้เรียบร้อยท่านใดสนใจแวะมาหาช่างเล็กได้ครับผมหน้าร้านช่างเล็กอยู่ห่างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทราครับก่อนถึงสถานีรถไฟฟ้าลาดปลาเค้าสายสีชมพูนะครับ เบาะหลังเราก็ทำให้เหมือนเดิมอ่ะใครอยากได้เดิมๆแล้วเข้ารูปแบบสวยๆแบบเนียนๆที่มันไม่ใช่งานสวมทับก็แวะมานะเพราะว่าช่างเล็กก็ทำทั้งงานสวมทับแล้วก็งานลอกของเดิมสเปคโชว์รูมนะครับเบาะพับได้เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากของเดิมนะฮะด้านหลังเราก็จะทำกระเป๋าใส่ของให้เหมือนเดิมทุกอย่างอะครับลูกค้าผู้ใดมักเดิมๆมักแบบเขารูปสวยๆงามๆกะแวะเข้ามาครับช่างเล็กเฮ็ดให้นะครับ ช่างเล็กเฮ็ดให้แบบสวยๆงามๆเลยผู้ใดอยากได้จังใดก็แวะเข้ามาคุยกันนะเบาะแตกเบาะขาดเนาะ มันทำได้ไหมก็เอาเข้ามาให้ช่างเล็กดูได้นะครับผมช่างเล็กมีให้เลือกทั้งแบบสวมทับแล้วก็แบบลอกของเดิมออกแผงข้างประตูนะแผงข้างประตูทางเราก็ทำให้นะฮะเดินด้ายสีแดงให้เลยนะครับมันจะได้แมทกับเบาะเดิมของลูกค้าที่รถนะครับจะได้แมทกันนะฮะท่านใดสนใจแวะเข้ามา 0626691928 0626691928 ช่างเล็กครับ พร้อมบริการลูกค้าสู่ผู้สู่คนเลยผู้ใดเข้ามาผู้ใดอยากได้ยังไงก็แวะเข้ามาคุยกันครับช่างเล็กเฮ็ดให้ได้ช่างเล็กกะสีเฮ็ดนะครับ เน้นเข้ารูปนะเรียนย้ำเน้นเข้ารูป อยากได้เข้ารูปแบบสวยๆนะครับก็ เลือกเป็นแบบลอกของเดิมออกแล้วเย็บหนังใส่นะครับถ้าเป็นแบบสวมทับมันก็จะโป่งๆหน่อยมันก็จะไม่กระชับไม่เข้ารูปเท่าไหร่นะก็แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเอาแบบไหนนะครับเบาะเดิมไฟฟ้านะครับด้านคนขับเบาะเดิมลูกค้าเป็นไฟฟ้านะครับเราทำให้เหมือนเดิมนะฮะเบาะก็จะเลื่อนปรับสูงต่ำเลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปข้างหลังได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกะผู้ใดอยากได้จังซี่อยากได้งามๆแบบนี้กะแวะเข้ามาสร้างเล็กพร้อมบริการสู่ผู้สู่คนนะครับผม มีให้เลือกหลายแบบหลายสีอยากได้ลายสวยๆก็มาคุยกันได้นะครับ มีให้เลือกทั้งแบบเรียบสเปคโชว์รูมสเปคเดิมๆที่รถหรือว่าอยากจะไหนๆก็เสียเงินแล้วเอาสวยๆหน่อยก็ได้เลือกได้หมดนะครับช่างเล็กพร้อมบริการนะครับดำได้แดงนี่ช่างเล็กว่าสวยนะ คือเย็บหนังเป็นพื้นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็เดินได้สีแดงนะครับสวยครับท่านใดสนใจแวะมาครับ Fortuner แชมป์ปี 2014 ครับ